สวัสดีครั้งหลังสงกรานต์ครับรู้สึกว่าเทศกาลสาดน้ำปีนี้เนี่ยจะคึกคักมากไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่ว่าคนออกมาเล่นน้ำเยอะจริงๆตามถนนหรือว่าสถานที่ดังๆเนี่ยแน่นไปหมดครับถามว่าผมไปเล่นมาเหรอเปล่าครับเห็นในข่าว ส่วนตัวแล้วเนี่ยนั่งเฉาอยู่บ้านนอนดูซีรีส์มีหลายเรื่องเลยครับที่ได้ดูในช่วงวันหยุดยาวนี้แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงซีรีส์ฝั่งเกาหลีกันก่อนเป็นซีรีส์จาก Viu ที่โดนหวานใจป้ายยามาครับ Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟเมน แม่ตอนแรกที่อ่านชื่อแล้วก็ อะไรเนี่ยสารภาพว่าไม่ค่อยเข้าใจครับย้อนเวลาเนี่ยพอเข้าใจอยู่ครับแต่ว่าเซฟเมนคืออะไรแต่ก็ตัดสินใจลองดูครับแน่นอนว่าเหตุผลหลักๆเลยส่วนหนึ่งก็มาจากการป้ายยาของแฟนแล้วก็ยังมีเธอคนนี้ด้วยครับคิมฮเยยุนครับผมเนี่ยจำเธอได้จาก Extraordinary You ครับเมื่อหลายปีก่อนเป็นซีรีส์ที่มีพล็อตแหวกแนวไม่เหมือนใครจริงๆแถมตัวของฮเยยุนเนี่ยก็เล่นเอาไว้ดีมากๆแต่ผมจะบอกว่าสำหรับ Lovely Runner เรื่องนี้เองเนี่ยก็มีพล็อตที่แหวกแนวไม่แพ้กันมาเริ่มคลิปกันด้วยบทย่อของหนังก็แล้วกันนะครับ เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มต้นที่หญิงสาวนามว่าอิมซอครับผู้ที่กำลังหมดอาลัยตายอยากในชีวิตทั้งที่อยู่ในวัยที่ควรจะสดใสที่สุดแต่อุบัติเหตุเมื่อช่วงปีก่อนมัธยมปลายทำให้ขาของอิมซอนั้นไร้ความรู้สึกไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ครับต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงหญิงสาวเริ่มจะทนไม่ไหวกับชีวิตที่เหมือนตายทั้งเป็นแบบนี้และเตรียมตัวจะลาโลกนี้ไปแต่ทว่าขณะที่กำลังลังเลอยู่นั้นสายโทรศัพท์ได้ดังขึ้นมามันดังมาจากรายการทอล์กโชว์ที่เปิดโอกาสให้ผู้ฟังทางบ้านนั้นได้มีโอกาสพูดคุยกับศิลปินหน้าใหม่ ซึ่งนั่นทำให้เด็กสาวได้คุยกับซอนแจนักร้องหนุ่มอายุไล่เลี่ยกันที่เพิ่งเข้าวงการมาแม้ว่าช่วงแรกบรรยากาศของการสนทนานั้นจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่แต่ความสนใจของซอนแจก็ทลายกำแพงของอิมซอลได้และมอบความหวังในการใช้ชีวิตให้แก่เธอ 13 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกอิมซอลยังคงเดินไม่ได้อยู่เหมือนเดิมแต่เธอกลายเป็นผู้หญิงที่สดใสเต็มไปด้วยพลังบวกไม่ว่าโชคชะตาจะไม่เป็นใจกับเธอแค่ไหนมากก็ตามโดยมีกำลังใจเล็กๆส่วนตัวนั่นก็คือซอนแจจากนักร้องหน้าใหม่กลายเป็นศิลปินดังชั้นแนวหน้าไปแล้วแม้จะไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อนแต่แค่การได้เป็นแฟนคลับของเขาก็เป็นกำลังใจให้อิมซอได้มีชีวิตต่อในทุกๆวันแล้วแต่ทว่าหลังจากคืนคอนเสิร์ตที่น่าจดจำ หญิงสาวกลับได้รับข่าวร้ายว่าซอนแจนั้นได้ฆ่าตัวตายอย่างกระทันหัน ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อิมซอถึงกับรับไม่ได้เธอรีบตรงไปอย่างโรงพยาบาลเพื่อพิสูจน์ว่ามันคือเรื่องจริง ระหว่างทางนั้นเองหญิงสาวได้ล้มลงและปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เธอหมดสติไปและตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนั้นย้อนกลับไปอย่างอดีตเมื่อ13 ปีก่อน สมัยที่ทุกอย่างนั้นยังปกติดี อุบัติเหตุไม่เคยเกิดขึ้น ขาของเธอยังปกติ ริวซอนแจยังไม่ได้เข้าสู่วงการศิลปิน แต่กำลังเป็นนักกีฬาว่ายน้ำดาวรุ่งไฟแรง ทั้งสองได้พบเจอกันอีกครั้ง แม้ที่มาของปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะยังคงลึกลับ แต่มีเพียงแค่อิมซอคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไป เธอนั้นเข้าไปหาริวซอนแจทำความรู้จักกับเขาเพื่อหวังจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เศร้าอีกในอนาคต ครั้งหนึ่งเธอเคยได้รับไฟในการมีชีวิตต่อไปแล้ว คราวนี้ถึงคราวเธอเป็นผู้ให้บ้าง เรื่องราวการข้ามเวลาเพื่อช่วยศิลปินในดวงใจครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟเมนครับ คำว่า main ในที่นี้เนี่ยก็คือตัวหลักนั่นแหละครับ ลองนึกถึงวงบอยแบนด์ที่มีสมาชิกหลายๆคน ก็จะมีสักคนหนึ่งที่เราชอบมากกว่าคนอื่น ในกรณีเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีวงดนตรีที่ชื่อว่า Eclipse ครับ ที่ริวซอนแจเป็นสมาชิกอยู่ และก็เป็นคนที่อิมซอนั้นชอบมากที่สุด เรียกได้ว่าเธอติดตามคนนี้คนเดียวเลย ซึ่งในกรณีนี้ซอนแจก็คือ main สำหรับอิมซอนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเราก็น่าจะเข้าใจคำว่าย้อนเวลาไปเซฟเมนกันแล้วนะครับ เอาจริงๆผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้วแหละ ไอ้เปรมมันหลังเขาเอง ผมไม่เกี่ยวนะ มาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ดู Lovely Runner กันเลยดีกว่าครับ ซีรีส์ตอนที่ผมดูอยู่เนี่ยเพิ่งมาแค่ 2 ตอนครับ แต่บอกเลยว่าเป็น 2 ตอนที่สนุกมากครับ ยอมรับว่าปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ตั้งสมาธิกับซีรีส์จากฝั่งเกาหลีค่อนข้างยากเลย แต่การดำเนินเรื่องใน Lovely Runner เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างกระชับครับ แม้จะเป็นแนวแฟนตาซีโรแมนติกที่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย นอกจากการย้อนเวลาแล้วทุกอย่างดำเนินไปตามแนวทางของซีรีส์ดราม่าโรแมนติกเลยครับ ตัวซีรีส์มีการเล่าตัวละครที่หนักแน่น ที่มาที่ไปของพวกเขา 2 ตัวเอกที่แต่ละคนมีปัญหาเป็นของตัวเองนำมาผูกโยงกันภายใต้สถานการณ์ที่น่าสนใจครับจนให้เราตั้งคำถามว่าเหตุใดล่ะ ริวซอนแจชายหนุ่มที่เคยเป็นกำลังใจให้กับผู้อื่น ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่หมดไฟในการใช้ชีวิตนำไปสู่การฆ่าตัวตายครับสิ่งใดพรากความสดใสของเขาไปซีรีส์เนี่ยทิ้งปมก้อนใหญ่นี้เอาไว้ครับและก็จะค่อยๆพาเราไปหาคำตอบครับส่วนฝั่งตัวของอิมซอเองก็เป็นคนที่ได้ย้อนเวลาครับดูเหมือนว่าทุกอย่างเนี่ยจะ happy ดีพร้อมสำหรับเธอไปทั้งหมดครับได้ขากลับคืนมาแล้วก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนที่เธอปลื้มซึ่งในฐานะคนที่ดูซีรีส์ย้อนเวลามาพอสมควรรู้สึกสงสัยว่าทุกอย่างมันจะราบรื่นแบบนี้ไปได้ตลอดจริงๆเหรอพล็อตหลักของเรื่องก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะดูหนักๆหน่อยแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยซีรีส์เนี่ยมีความเป็น School Life ครับจาก setting ที่ตัวละครได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยยังอยู่ในวัยมัธยมความสนุกก็อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับ อิมซอเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็กสาวครับมันก็เลยจะมีความฮาบางอย่างที่แตกต่างจากแนว School Life ทั่วไป แบบอารมณ์ประมาณว่าคนอายุ 30 ได้กลับไปใช้ชีวิตในวัยเรียนอีกครั้งครับแหม่อิจฉาเลยครับ แต่บอกเลยว่าซีรีส์นี้ถ้าไม่ได้ character ของอิมซอลก็คงจะจืดลงไปพอสมควร เธอเนี่ยเป็นทั้งตัวแบก ตัวฮาดราม่าเอาอยู่ทั้งหมดครับ ใครที่ชื่นชอบผลงานของคิมฮเยยุน เรื่องนี้เธอก็เป็นแกนหลักของซีรีส์อีกครั้งครับ ใครอยากเห็นคนที่ feel เจ๊ในร่างนักเรียนเป็นยังไง ต้องมาดูครับ ส่วนซอนแจที่รับบทโดยบยอนอูซอก ผมเนี่ยแทบไม่ได้ตามผลงานเขามาก่อนเลยครับ หรืออาจจะตามมาแล้วก็จำไม่ได้ นอกจากความเท่แล้วก็ยังประหลาดใจตรงที่อายุครับ เขาเนี่ยอายุ 32 แล้ว แต่ว่าหน้าเด็กกว่าผมตอนมัธยมอีกแม่ เล่นบทมัธยมปลายได้อย่างไม่ขัดเขินครับ บุคลิกในเรื่องเนี่ยก็สมกับเป็นศิลปินที่คนหลงไหลได้จริง ๆ ที่สำคัญเลยก็คือ เวลาสองคนนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีเคมีบางอย่างที่เข้าขากันดีครับ ปกติผมไม่ค่อยถูกโลกกับอะไรฟินๆแบบนี้ ก็ยังอดเขินแทนไม่ได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟเมน เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วเหมือนจะสบายๆ แต่ว่าก็มีพล็อตแล้วก็เรื่องราวรวมไปถึงตัวละครที่น่าสนใจครับ เป็นการรวมตัวกันระหว่างความบันเทิงระหว่างดู แล้วก็message ของหนังที่ต้องการจะสื่อได้เป็นอย่างดี ตอนดูแล้วนะก็เอะใจเหมือนกันว่า เรื่องนี้เนี่ยดัดแปลงมาจากมังฮวาหรือเปล่า ปรากฏว่าใช่จริงๆครับ ต้นฉบับของเรื่องเนี่ยมาจากการ์ตูนที่ชื่อว่า The Best of Tomorrow ไม่เคยอ่านมาก่อน แต่ว่าจากการดูcommunity ในต่างประเทศแล้วเนี่ยถือว่าโด่งดังมากมาตั้งแต่เวอร์ชันอ่านแล้วแหละครับ จนได้มาเป็นเวอร์ชันคนแสดงก็ถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่กำลังมองหาซีรีส์ที่ครบรสแล้วแล้วก็ Lovely Runner ดูจะมี potential มากๆครับ ดูไป 2 ตอนแล้วก็รู้สึกว่าติดเลยแหละ สนุกดี การดำเนินเรื่องก็กระชับด้วย แนะนำครับ ตัวซีรีส์เนี่ยดูได้ทาง Viu ครับ จะดูทางแอปพลิเคชันหรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ ซีรีส์จะมาทุกวันจันทร์และอังคารครับ เวลาประมาณ2ทุ่มครึ่ง ไปตามกันได้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปป้ายยา การย้อนเวลาไปเซฟเมนครั้งนี้จะสนุกหรือว่าซึ้งใจแค่ไหน ติดตามต่อได้ใน Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟเมนฉายแล้ววันนี้ที่ Viu ครับ